นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาซื้อของนะคะ แล้วก็มาเจอเขาขายหน้ากากอนามัยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะคะทุกคน เรามาดูทุกอย่างก็ถือว่าปกติที่ไทยก็มีใช่ไหมคะทุกคน ก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ แต่เรามาตกใจตรงนี้ค่ะทุกคน ราคา สองพันยี่สิบสอง เยน บวกภาษีแล้วไอราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ เยนนะคะทุกคนแล้วดู โอ้โห กล่องเบลอเบล่าเลยนะคะทุกคน กล่องใหญ่มาก อันนี้คือ ทุกคน อันนี้กล่องปกติยังถือว่าใหญ่นะ อันนี้ถือว่าเป็นหน้ากากกล่องใหญ่อยู่ แต่อันข้างล่างนี่สิ โคตรใหญ่ แล้วทุกคนมาดูข้างในนะ นี่ค่ะข้างในใช้ครบปีเลยจ้า สำหรับใครที่จะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นี่แบบดีมากเลยค่ะทุกคน